ในแทบทุกประเทศทั่วโลกนะครับก็จะมีถนนอยู่เส้นเส้นหนึ่งที่เป็นวิถีชีวิตหลักๆของชาวแบ็คแพ็คเกอร์จากทั่วโลกครับอย่างที่ประเทศไทยนะครับก็จะเป็นถนนข้าวสารแต่ว่าถ้าเป็นที่โฮจิมินห์ซิตี้แห่งนี้แล้วก็ต้องเป็นที่นี่เลยครับย่านฟาร์มงูเหลาครับ ฟาร์มงูเหลาหรือว่าที่คนไทยเรียกกันติดปากนะครับว่าฟาร์มงูเหลาเป็นถนนสายที่นักท่องเที่ยวแบบแบกเป้หรือว่าแบ็คแพ็คเกอร์รู้จักกันดีที่สุดครับมักถูกเอาไปเปรียบเทียบกันกับย่านถนนข้าวสารของไทยโดยถนนเส้นนี้ตั้งอยู่ในเขตที่หนึ่งของนครโฮจิมินห์ซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ เขตซึ่งเขตที่หนึ่งและก็สามถือเป็นเขตที่มีความเจริญมากที่สุดและก็อยู่ใจกลางเมืองครับส่วนชื่อของถนนเส้นนี้ก็ตั้งขึ้นตามชื่อวีรบุรุษของชาวเวียดนามครับ ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับอย่างคู่รักสองคนนี้ก็มาจาก
It's an interesting country with a lot to see and uh,
เยอรมนี ก็บอกว่า พวกเขามาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ และก็บอกว่าเวียดนามเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศที่หลากหลายผู้คนน่าสนใจอาหารอร่อย
a lot to experience with various, various landscapes and interesting people.
กาแฟรสชาติเยี่ยมแต่วันนี้พวกเขา
And
ก็จะบินไปเที่ยว
Where have you been in Vietnam?
ต่อที่ฮานอย ห ลังจากอยู่ที่นี่มาได้
Oh, is this your first time?
สี่ วัน ครับ
It's uh, our first time.
ส่วนคุณผู้หญิงท่านนี้เธอมาจากนิวคาสเซิลออสเตรเลียครับสาเหตุหลักที่เธอเลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าค่าครองชีพไม่แพงโดยก่อนหน้านี้เธอเคยไปเที่ยวไทยมาแล้วหลายครั้งแต่สำหรับเวียดนามนี่เป็นครั้งแรกของเธอครับ
Like other countries. So what's your name?
และหญิงสาวน่ารักคนนี้มาจากแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาครับเดือนที่
My name is Jazela. I'm from Canada, Vancouver, Canada.
แล้วเธอเพิ่งไปเที่ยวที่ประเทศไทยมาต่อด้วยกัมพูชาอีกสิบวันตอนแรกเธอก็คิดจะกลับบ้านแล้วแต่คิดไปคิดมาเวียดนามก็อยู่ไม่ไกล
Um, honestly, uh,
ครับเลยตัดสินใจมาเที่ยว
I've been through Thailand the past month and then Cambodia for ten days.
ต่อ ตอนนี้เธอเพิ่งหาที่พักได้ บนถนนเส้น
And I was in Phnom Penh and I was just like, why not?
นี้ ต่อจากนี้เธอวางแผนที่จะเดินทาง ขึ้นไปทางเหนือแล้วก็สิ้นสุดการเดินทางที่ประเทศลาว
Why not go to Vietnam? It's right here. So here I am.
ครับ เห็นเธอเดิน ทางมาท่องเที่ยวในอาเซียนเป็นเวลานาน
Have you find like uh, the country before, like Cambodia and Thailand, compared to
ขนาดนี้เธอบอกนะครับว่าผู้คนคือสิ่งที่
to to now
น่ารักและก็ชอบมากที่สุดหากกลับ
in Ho Chi Minh in Vietnam?
Um,
ไปแคนาดาเมื่อไหร่ เธอก็จะชวน
I believe it's more, I expected it more.
เพื่อนๆของเธอมาเที่ยวอีกครับ
Uh, Cambodia.
ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารโรงแรมและก็บริษัทนำเที่ยวครับผมเลยลองไปพูดคุยกับบริษัทนำเที่ยวที่ชื่อว่าเวียดนาม Travel Group ดูซึ่งตัวแทนของบริษัทก็เล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเขา
Our company major in selling tour,
รับทำทุกอย่างครับไม่ใช่แค่ขายแพ็กเกจทัวร์รอบ
booking online or hotel and
ประเทศเท่านั้น ยังรับจองที่พักตั๋วเครื่องบินและก็ทำเรื่องวีซ่าให้ด้วย
accommodation.
ครับ
Uh, we also offer the visa
ก็บอกนะครับ ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปและก็สหรัฐส่วนในเอเชียก็เป็นมาเลเซียฟิลิปปินส์และก็จีนสำหรับแพ็กเกจทัวร์ที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็คือการท่องเที่ยวรอบเมืองด้วยจักรยานครับส่วนราคาแพ็กเกจทัวร์ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่หลักพันบาทไปจนถึงหลักหลายหมื่นบาทขึ้นอยู่กับระยะทางและก็ระยะเวลาครับ
extension.
พอรู้เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับบริษัททัวร์ที่นี่แล้วผมก็อยากจะรู้เรื่องของที่พักบ้างครับแน่นอนว่าเหล่าแบ็คแพ็คเกอร์คงไม่ได้พักที่โรงแรมหรูหราอะไรแต่เลือกที่จะใช้บริการโฮสเทลแทนเพราะว่านอกจากจะประหยัดแล้วยังได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่จากทั่วโลกด้วยครับ โฮสเทลแห่งแรกที่ผมได้พูดคุยด้วยนะครับ ชื่อว่าเวียดดรีมทราเวลครับ ซึ่งผู้จัดการก็เล่าให้ฟังว่าโฮสเทลแห่งนี้เปิดให้บริการมา สาม ปีแล้วครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้าพักก็มาจากอังกฤษ ออสเตรเลีย และก็สหรัฐ ส่วนประเทศในเอเชียเธอก็บอกนะครับว่าต้องเป็นชาวมาเลเซียและก็สิงคโปร์เลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับมักจะมาพักกันประมาณ สามถึงสี่ วัน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นครับ เพราะว่าหลายคนชอบออกไปดื่มสังสรรค์ในตอนกลางคืนจนเมามาย แล้วก็ตื่นมาพบว่ามีของมีค่าบางอย่างได้หายไปแล้ว โดยตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะครับ เธอสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เธอพบว่านักท่องเที่ยวจากตะวันตกมากันน้อยลง อาจจะเพราะปัญหาทางเศรษฐกิจ ทำให้ตอนนี้สัดส่วนนักท่องเที่ยวจากเอเชียเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ นอกจากนี้ผมก็ยังมีโอกาสเข้าไปพูดคุยและก็เยี่ยมชมโฮสเทลอีกแห่งหนึ่งด้วยครับ ชื่อว่าเบิร์ดอันโฮสเทล ห้องพักที่นี่แบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกัน ได้แก่ห้อง หนึ่ง เตียง ซึ่งเป็นเตียงคู่นะครับ ราคา ยี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง คืน หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อย บาท ห้อง สอง เตียง ซึ่งเป็น หนึ่ง เตียงคู่กับอีก หนึ่ง เตียงเดี่ยวนะครับ ราคา ยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง คืน หรือว่าประมาณ แปดร้อย กว่าบาทครับ แล้วก็แบบสุดท้ายคือแบบห้องรวม สิบ เตียง มีล็อกเกอร์แยกให้แต่ละคน ราคาก็จะถูกหน่อยครับ อยู่ที่ แปด ดอลลาร์ต่อเตียงต่อ หนึ่ง คืน หรือว่าประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองครับ เดินสำรวจสถานที่ต่างๆไปได้สักพักนะครับ ผมก็ลืมดูนาฬิกาเลยนะครับว่าตอนนี้ถนนฟาร์มงูเลาได้ล่วงเข้าสู่ช่วงค่ำแล้วครับ
หลังจากตะวันตกดินนะครับย่านฟาร์มงูเลาแห่งนี้ก็คึกคักขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับเพราะว่าเนี่ยครับมีรถราสัญจรไปมามากมายครับทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถแท็กซี่นะครับส่วนชาวต่างชาติก็ออกมาสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานเลยครับ
พอยิ่งดึกนะครับถนนฟาร์มงูเลาก็ยิ่งคึกคักขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับผู้คนมากมายโดยเฉพาะเหล่าแบ็คแพ็คเกอร์ทั้งหลายต่างมานั่งล้อมวงกันข้างถนนจิบเครื่องดื่มแล้วก็สังสรรค์กันบางก็เข้าร้านอาหารที่อยู่ในตึกนะครับบางก็เข้าไปเที่ยวสถานที่อโคจรแต่ว่าอย่างผมขอแค่หาอาหารข้างถนนกินก็พอแล้วครับ อาหารข้างทางที่ฟาร์มงูเลานะครับมีให้เลือกมากมายแบบกินเป็นเดือนก็คงไม่ครบครับทั้งอาหารในท้องถิ่นอย่างบานมีขนมปังใส่ไส้ที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสอาหารปิ้งย่างที่เอามาปิ้งได้หมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าผักต่างๆข้าวราดแกงรวมถึงอาหารจากนานาชาติครับทั้งเยอรมันญี่ปุ่นไทยจีนหรือว่าอย่างอาหารเม็กซิกันที่ผมต้องขอชิมซะหน่อยนะครับ
ที่บริเวณของฟาร์มงูเลานี้นะครับนอกจากจะมีอาหารเวียดนามแล้วก็ยังมีอาหารของนานาประเทศด้วยครับอย่างอาหารเม็กซิกันร้านนี้ครับ
ผมลองสั่งเมนูมั่วๆไปสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเมนูนี้ประกอบไปด้วยแป้งนุ่มๆกรอบๆชีสมะเขือเทศหัวหอมแล้วก็ผักชีเรามาลองดูกันนะครับว่าจะอร่อยสักแค่ไหนกัน
อันนี้ก็คืออาหารเม็กซิกันที่ผมสั่งในวันนี้นะครับกับเมนูเคสซาดิยาครับ
เท่าที่ผมลองชิมดูนะครับก็พบว่ารสชาติอร่อยใช้ได้เลยแหละครับเพียงแต่อาจจะไม่ถูกปากคนไทยส่วนใหญ่เท่าไหร่ ถนนเส้นนี้ยังคงคึกคักขึ้นเรื่อยๆครับสวนทางกับเวลาที่ดึกลงเรื่อยๆเห็นทีคืนนี้ผมคงต้องพอแค่นี้ขอตัวกลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนนะครับ ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพกิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณเนชั่นทีวีรายงานจากถนนฟาร์มงูเลาโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามครับ